กลับไปกันบ้าน Have defeated an You have defeated an enemy. Double kill.
ตัว
An enemy has been defeated.
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้มา solo rank สี่สิบ กว่าดาวนะ
Clear.
เดี๋ยวผมจะโชว์พลัง Airi of God ให้ดู ปาไปก่อนเลย อุ้ยโดนนะ รอเคลียร์ creep นะครับ ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวโดนยีน่าต่อนะ ปาปาดาวกระจายไปนะครับ การที่จะเป็นนินจา เราต้องใจเย็นนะ มาดิ มาดิ นี่ไปหนึ่งอันดิ โอ้ย เทรดได้นะครับ เราดูดเลือดได้นะ
Tread softly.
เทรดแบบห่างๆนะครับ ระยะใกล้เราแพ้นะ ระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ย ไปต่อได้ครับ ถอย ถอย ไม่ต้องรีบครับ การที่นายจะเป็นนินจาน่ะ ใจเย็นๆ โอ้ย มาอย่างนี้เลยเหรอ มาดิ ป่าผมมา เอาดิ ได้เนี่ย หายไปดิ ห้าว เคลียร์คีปนะครับ
Like a leaf on the wind.
เขาก็เกิดมาแล้วนะ ไปดักได้นะครับ เผื่อเดินผ่านมาทางนี้ มาเปล่า อุ้ย มาวะ นี่ไง นี่ไง อันติไปเลยครับ ฟัน ฟัน โอ้โห ไม่ได้คิวว่ะ เอามังกรได้นะครับ มังกรเสร็จไปเคลียร์ wave นะ
เอช พี ไม่พร้อม
ดัน wave ให้ไวนะครับ เขาจะได้ไม่ได้ creep ทุกตัวนะ
From the shadows.
assist ไปสองวะ แก๊กอยู่กลางนะครับ ปาเช็คไปก่อน โอ้ย จะมาดักแล้วล่ะ
หายไปแล้ว
แต่พอดีลงมาพอดีโทษทีแล้วกัน เช็คไปก่อน ฟันเก็บ stack นะครับ ไปตอดดูดเลือดได้นะ โอ้ย stack หาย นี่สไลด์ไปเลยแล้วกัน
ถอย
ไม่ต้องรีบครับ เชิงเขา เล่นเชิงกับเขาไว้นะ พอดีผมเชิงหนาด้วย อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ ป่าผมอยู่นะ
Like a leaf on the wind.
เคลียร์เลนไว้ครับ กลับไปเคลียร์ล่างต่อนะ เขาอยู่ในป้อมนะครับยีน่า เขาเคลียร์ช้านะครับ ขึ้นไปเติมเพื่อนได้นะ
An ally has been defeated.
เอ้ย มีสิทธิ์ได้หมดแล้วเนี่ย โอ้โหเวเลส เลส โอ้ย จะโดนเกี่ยว มาดิ เอาปะล่ะ อันตีเลยนะ อันตีดิ โอ้โห กดไม่ออก กดไม่ออก โอ้โห
Been defeated.
ตายเลย จะมาเอาเขาหมด ที่ผมหมดเองนะเนี่ย สภาพ โอ้โห หมดจริง โอ้โห นะขอตายปะ โห รอดว่ะ ถือว่ายังได้อยู่นะ ใจเย็นนะครับ เกมพลิกได้เสมอ
Enemy ultimate.
Extinguish the self.
ฟาร์มไหมครับ Airi ค่อนข้างใช้ของเยอะนะ ไอ้ตัดเลื่อนมาละ เอาไว้ตัดเวเลสได้นะครับ มาดิ เอาปะล่ะ มาดิ ฟันไปสอง ฟันไปสาม อันติเลยแล้วกัน ฟันไปหนึ่ง ฟัน อุ้ย ฟันสอง ฟันไปสาม โอ้โห ไม่ตาย เหลือนิดนึง ถ้าเขาฝืนเคลียร์เขาตายแน่ เดี๋ยว ได้เขาฝืนเคลียร์เดี๋ยวผมโชว์ดาวกระจายกับหลังฟิกเกอร์ให้ดูแล้วกัน นี่มา นี่มาเลย โคตรเปลือง ทำเพื่ออะไรเนี่ย ดันเวฟไปนะครับ
Defeated. Your team has destroyed a tower.
เวเลสมานะ กลับไปฟาร์มนะครับ เอานกเสร็จแล้วกลับเลยนะ ไปรีเลยนะ ป่ามัดมังกรก็ช่วยไปหนึ่งทีแล้วกัน โดนเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เราต้องมาเคลียร์เลนนะครับ อย่าพยายามอย่าพลาดเวฟนะ กลางคลิปเข้าอ่ะ เคลียร์คลิปก่อนนะ
My path is clear.
บนเอาอ่ะ เวเลสน่าไปเติมบนนะครับ นั่นเนี่ยจริงแล้ว ได้กลางปะเนี่ย คลิปนิดนึง ได้ปะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ว่ะ
Been defeated.
ดักเขาเห็นปะวะ ไม่เห็นหรอ มาดิ ก็ตอดไปดิ ไม่เห็นนะ
Your tower has been destroyed.
Airi ตอดสองสามทีก็ถอยเลยนะ
An ally has been defeated.
รอของ นะครับ กลางเหมือนจะมีประเด็นว่ะ ไปเติมหน่อยนะ เอ้ยเดี๋ยวผมโชว์ flicker flicker แล้วก็ใจกับหลังใหม่แล้วกัน เดี๋ยวหาว่าฟุก นี่เอ้ยเอ้ยโดนเฉย มาดิ หมดไปเนี่ย โอ้ย โดนตัน ดูดเลือด ดูดเลือด มาดิ ถอยนะ เอ้ย นาคอสผมมาวะ รอให้ได้นะ โอ้ เขาไม่มาลึกว่ะ เคลียร์ล่างต่อนะ ปาไปนะครับ เอานกอีกแล้วกัน เวฟมาอีกนะ เวฟหนึ่ง
Like a leaf on the wind.
พยายามดูเวฟบ่อยๆนะครับ เอ๊ะไฮเตะสอรอว่ะ สลับละหนึ่ง เฮ้ย กันไฮเตะไว้นะครับ
Extinguish the self.
ตัวปัญหาสำหรับวันเดอร์เลย มาดิเช็คไปทีดิ เวฟล่างมานะ นาคอสเอามังกรวะ ขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน ค่อยไปช่วยนะ เฮ้ยไฮเตะแม่งมาวะ มาปะถ้าปลาโดนผมเอาเลยนะเนี่ย ก่อนช่วยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโดนลัด อุ้ย แขกเกือบได้ ถ้าดึงโดนมีสิทธิ์ได้เนี่ย ถอยเลยนะครับ คนน้อยกว่านะ มาดิ เฮ้ย เขาจะเอาผมวะ อันติได้นะ ดูดเลือดได้ รอจังหวะนะครับ นี่ไงมาดิ ดูดหนึ่ง ดูดสอง ดูดสาม ดูดสี่
Path is clear.
แก๊กตายไปดิ โอ้โห เพื่อนผมไม่ มันเอาเพื่อนผมไปด้วยวะ ดันเลนนะ เขาตายสี่นะครับ ฮาเตะถึงกับท้อ <laughs>
Like a leaf on the wind.
โห ได้ฟีเนทูแล้วด้วย แรงจัดจัด ดูดเลือดแรงด้วยนะ ถ้าเขาไม่ออกตัดเลือดนี่แบบ โอ้โห มันอะ ยีน่าอยู่บนกับลิเลียน่านะ เคลียร์คีปก่อนละกัน อุ้ยเฮ้ย ดึงดัก เฮ้ย แข็งหลบ ไปแล้ว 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 อย่าตามมา flicker เลยแล้วกัน ขอ ขอ wave ไปหนึ่ง เอ้ย เอ้ย ตายไปเนี่ย โอ้โห ไม่น่า wave เลย จีน่าเหมือนอยู่เหมือนเจ้า dark นะทีมเขาอะ นี่เขาดัน wave ว่ะ มาดิ ตอดไปทีดิพันหนึ่งโคตรแรง อุ้ยวันเดอร์ผมเข้าว่ะ ตามหน่อยแล้วกัน อุ้ยได้แกกันเนี่ย นี่ไง ulti เลย เอายีน่านะครับ เขาจะล้วง mage ผมนะ นี่ฟัน ตายหมดดิ อย่างนี้ โอ้ยป่าไม่โดน หรือว่าโดนวะ วิ่งไว น่าจะโดนนะ ปาไปอีกดิหนึ่ง ดูดไปสอง โอ้ย โดนตันวะ โอ้ย โดนตัน โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย วิเลสอยู่คนเดียว ตัวเราชนะเขานะ มาดิ ปึ๊บ อันติเลยครับ เป่ง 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 อุ้ย น้ำเมจจริง โหเหลือก่อนนิดนึง สวย วันเดอร์แทงทะลุเกาะนะ
Extinguish the self.
เอา dark เลยนะครับ เขามังกรมั้ง ไม่น่าเอาแล้วนะ หรือว่าเอาวะ ไม่เอาแล้วนะให้เตะขึ้นมาละ กลางต้องเคลียร์ creep แล้วรีบไปเติมกลางนะครับ มาดิขอตอดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ดักได้นะครับ เผื่อเขาลงมานะ เผื่อเขาจะไปเติมกลาง นี่ไง มาดิ มาดิ ulti เลย โอ้โห ผมจะกด flicker เมื่อกี้กดไม่โดน แก๊กเหรอมาดิ เอาปะล่ะ รอ ulti นะครับ ulti เราสู้เขาไหวนะ ฟันไปที ฟันไปสอง ฟันไปสาม ฟันสี่ ฟันห้า ต่อย ฟันหก โอ้ย หกทีไม่ตายเหรอ ปาดไปครับ โอ้ย มั่วหมดแล้ว โคตรเยอะ โอ้ไฮเตะยังหนืด เองก็หนืดเกิน กลับไปรีนะครับ ดันเวฟบนนะครับ ให้เพื่อนได้เล่นง่ายๆขึ้นนะ ดากอตเกิดว่ะ โอ้ตอนนี้ผมได้ assist โคตรเยอะเลย ไอ้แก๊กมาต่อไปทีดิ ไปแล้ว รอดักนะครับ เฮ้ย ไปเลยนะโอ้วันวันเดอร์ตีสวยจัด ปาตันแก๊ก ฟันหนึ่ง อันติ นี่เบ้งฟันหนึ่ง ไม่ทันว่ะ กลับมาเอา dark ได้ปะ ถ้าเขามาเราดักได้นะ เหมือนเขาจะลงไปแล้วนะครับ กลับมาเอา dark นะ โอ้เพื่อนกลับว่ะ แต่ยอนยังอยู่แทงให้แล้วกัน น่าจะได้นะ เดี๋ยวให้เตะตัวเดียวนะครับ โห dark แรงยังวะ กลับเลยนะครับ
My path is clear.
มาดิ ยีน่าเขากลัวแล้วนะ ตัวผมแบบชนะแล้วนะ หนึ่งหนึ่งน่าจะชนะทุกตัวเลยนะตอนนี้ ได้ก็เกิดแล้วก็เซตเคียวไว้เลยนะครับ เฮ้ย ผมไปเติมได้เนี่ย เตรียมตัวฟิกเลย ฟิกกันติ เบิ้ม มาดิ ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ให้เตะเกิด โอ้ย โดนดูด ไข่เคียวนะ ไอ้ไข่ก็เกิด สวย จบได้ปะเนี่ย ขีมาพอดีด้วย เอากลางเลยนะ เวมาพอดี แต่มันหนืดอะดิ แต่บนไม่หนืด ไม่เป็นไรครับ ให้นาคอรับบนไป เรามีเคียวนะ รอจังหวะอันติเข้าไปฟันดูดเลือดนะครับ เอาเลยแล้วกัน ดูดหนึ่ง ดูดสอง ดูดสาม จบเกม ไม่น่าได้ เอ็ม วี พี ป่ะเนี่ย เฮ้ย ได้เฉย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ